ผมแก่นนครดาบรันสารคามครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าๆดาบรันสารคามครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่เดิมเลยที่สารคามนะแล้วไฟนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ครับ มีพี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ 18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลย
ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ อรรถพลเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเราได้ดูไหมอรรถพลเป็นมวยสไตล์อะไร
ไม่เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไง
ก็เราดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ยบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นไปต่อยญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
พ่ายแพ้น็อกมาวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่ไปต่อยที่นู่น
62ครับ
62วันนี้มาต่อยที่เวท 133แล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ครับ มาเกินนิดหน่อย
เกินประมาณเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งก็มาวิ่งตอนเช้านะแล้ววันนี้เราต่อเขาปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
แล้วเราหยุดไปหมดกี่เดือนตั้งแต่ต่อยญี่ปุ่นมา
2 เดือน
2 เดือนได้ไม่มีปัญหานะเรื่องร่างกายไฟนี้พร้อมเต็มที่พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ ครับ ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละประมาณ
60 กว่าไฟครับ
เราคนจังหวัด
ขอนแก่น
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยนะขอให้เราโชคดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมอรรถพล ส.เพชรประธานครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.เพชรประธานครับ
อยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดน่านครับ
อยู่น่านเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราอยู่นั่นตอนนี้
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันนะตอนนี้เราอายุ
ครับ 18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
176ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไว้เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอแก่นนคร
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ครับ ศึกษาบ้างแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
เขาเป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
ตามสไตล์เราเลยครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธกันบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมาครับ
เวทีมวยรังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
เจมส์ศักดิ์ครับ
เปมะ
แพ้ครับโดนนับยกห้าครับ
แพ้โดนจับยกห้า
นับยกห้าครับ
อ๋อโดนนับยกห้าเลยแพ้คะแนนไป
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
130 132ครับ
132วันนี้มาต่อย134เนาะ
ครับ
แล้วเขาต่อยเราปอนด์หนึ่งโอ้ได้เปรียบปอนด์หนึ่งเลย
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงเหยียบตาชั่งแล้ว
ลดจุดสองครับ
จุดสองวันนี้เดินไปเดินมาเข้าห้องน้ำไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
90%แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
พร้อมมาชนะที่นี่กลับบ้านเนาะ
ครับ ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละตอนนี้
60 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดน่านครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ต่อยช่องทูด้วยคู่รองเลยเอานี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับ